แมท ภีรนีย์พร้อมหน้าครอบครัวว่าที่สามีชื่นมื่นสะใภ้คนนี้ถูกใจทั้งบ้าน เริ่มเดินสายแจกการ์ดแล้วล่ะค่ะสำหรับนางเอกสาวลูกครึ่งแมท ภีรนีย์ที่ตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นว่าที่เจ้าสาวคนต่อไปของวงการบันเทิง หลังจากที่แฟนหนุ่มนักธุรกิจเฟม พิมเดชได้สวมแหวนขอแต่งงานไปหมาดๆและเพิ่งจะจัดปาร์ตี้สละโสดกันไปเมื่อปลายเดือนมิถุนายน คาดว่างานวิวาห์หวานจะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้า ขณะที่ล่าสุดมีภาพของสาวแมทไปร่วมรับประทานอาหารพร้อมหน้าครอบครัวใหญ่ของว่าที่สามีเป็นช่วงเวลาสุดอบอุ่นมากๆเลยล่ะค่ะ และหนุ่มเฟรมนั้นก็ได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า Full with Fame ซึ่งในภาพนั้นก็ยังมีฟานอัครินทร์หรือกร๋อยหินกลิ้ง อดีตนักแสดงชื่อดังนั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นภาพที่น่ารักและก็อบอุ่นใจมากๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ